โยโยโยบ่ายสามโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าในกลุ่ม เอช นะครับฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนัดแรกครับเดนมาร์กจะเปิดบ้านเจอกับฟินแลนด์ครับเดนมาร์กเกมล่าสุดคือการแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์หนึ่ง ในรอบแบ่งกลุ่มบอลโลกตกรอบแบ่งกลุ่มไปแบบน่าเสียดายนะครับตัวหลักๆชุดนี้จะขาดคริสเตียนอีริกเซนนะครับมิดฟิลด์จากแมนยูที่เจ็บนะครับตัวหลักๆก็มีปีแอร์ฮอยเบียกมาเทียสแยนเซนครับแนวรุกนำโดยมิเกลดามสการ์ดโยนัสไวกองหน้ามีตัวเก่าอย่างมาตินเบรดเวดนะครับเจอกับฟินแลนด์เกมล่าสุดคืออุ่นเครื่องแพ้คาบ้านให้กับเอสโตเนียมา ศูนย์หนึ่ง นะครับมีกัปตันทีมอย่างลานุสมีตัวเก๋าอย่างลานุสชันเลอร์คุมตรงกลางนะครับมีเกรนกามาร่าจากกลาสโกเรนเจอร์คู่กองหน้าพอจะมีชื่อชั้นนะครับโจเอลโปฮันปาโลจากเวเนเซียครับจับคู่กับติมูปุกกี้ตัวเก๋าจากนอริชซิตี้นะครับ คู่นี้ถ้าย้อนไปยูโรรอบสุดท้ายหนที่แล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันครับปรากฏว่าฟินแลนด์ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เดนมาร์กไม่ดีครับผมว่าตอนนี้เดนมาร์กกลับมาอยู่ในฟอร์มนะครับยิ่งเกมนี้เล่นในบ้านครับแม้ว่าไม่มีอีริกเซนแต่ว่ายังดูเหนือกว่าฟินแลนด์แม้ว่าจะมีติมูปุกกี้แต่ผมมองว่าก็โรยไปค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะไม่มีพิษฝงพิษสงอะไรมากนักเกมนี้เล่นในบ้านเดนมาร์กด้วยยังมีตัวทีเด็ดเยอะครับผมว่าเกมแบบนี้เดนมาร์กประตูแรกมาไวมีโอกาสไหลนะครับเดนมาร์กจะเปิดบ้านยิงขาดถึงสองลูกได้ครับให้เชียร์เดนมาร์กเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย